ชิฟฟ่อนเค้กวานิลาค่ะ นี่ค่ะ เราใช้ไข่เบอร์ 2นะคะ มาทำนะคะ ใช้ไข่ 3 ฟองนะคะ แยกตัวของไข่แดงออกมาแล้วนะคะ แล้วก็มาแยกตัวของไข่ขาวนะคะ ไข่ขาวห้ามมีไข่แดงติดเด็ดขาดเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เรามาแยกตัวไข่ขาวไข่แดงเสร็จแล้วนะคะ มาดูส่วนผสมตัวของแป้งก่อนนะคะ มีน้ำตาลทรายกับไข่แดงนะคะ น้ำตาลทราย 50 กรัม เกลือครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็มีนมสด 60 กรัมนะคะ มีน้ำมัน 50 กรัมค่ะ มาตีส่วนนี้ให้ตัวน้ำตาลกับไข่แตกออกจากกันก่อนนะคะ ให้น้ำตาลละลายนะคะ ตีไปเลยค่ะ ตะล่อมเบาๆนะคะ นี่ค่ะ ช่วงนี้ใช้เวลาตีประมาณสัก 5 นาทีหรือว่า 10 นาทีค่ะ นี่ค่ะ น้ำตาลของเราละลายแล้วนะคะ มาใส่ตัวของแป้งเค้กค่ะ แป้งเค้ก 100 กรัม ผงฟู 1 ช้อนชาค่ะ นี่ค่ะ ผงฟูนะคะ 1 ช้อนชานะคะ ตะล่อมให้ตัวแป้งมันเข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่กลิ่นวานิลาค่ะ ครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ตีให้มันเข้ากันนะคะ นี่ค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ แป้งเราได้ที่แล้ว พักแป้งไว้ก่อนนะคะ ไปตีตัวของไข่ขาวต่อเลยค่ะ ก่อนที่เราจะพักแป้งไว้เราวอร์มเตาอบไว้นะคะ 5-10 นาทีให้มันร้อนนะคะ นี่ค่ะ ตัวของไข่ขาวนะคะ ตีไข่ขาวค่ะ speed เร็วเลยค่ะ speed เร็วเลยนะคะ นี่ค่ะ เริ่มเป็นฟองแล้วนะคะ เป็นฟอง เราก็มาใส่ cream of tartar ถ้าไม่มี cream of tartar เราก็ใช้เป็นน้ำส้มสายชูหรือว่าน้ำมะนาวแทนนะคะ cream of tartar ครึ่งช้อนชาค่ะ นี่ค่ะ เราใส่ไปเลยนะคะ ตีต่อค่ะ speed แรงเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ เป็นฟองขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลเลยค่ะ น้ำตาลทราย 65 กรัมค่ะ แบ่งใส่เป็น 4 รอบนะคะ ทยอยใส่ 5 นาที 5 วินาทีใส่ทีนึงนะคะ ทยอยใส่เอานะคะ นี่ค่ะ รอบที่ 2 นะคะ ตีไปเรื่อยๆจ้ะ อย่าไปใส่ทีเดียวนะคะ เพราะว่าน้ำตาลทรายมันละลายยากค่ะ รอบที่ 3 นะคะ ค่อยๆใส่ค่ะ ใจเย็นๆค่ะช่วงนี้ มารอบสุดท้ายกันเลยนะคะ ใส่ให้หมดเลยค่ะ ตีต่อเลยนะคะ ช่วงนี้ตียาวเลยค่ะ รอดูนะคะ สังเกตดูว่าตัวครีมของเราเป็นริบบิ้นหรือยังคะ ตัวไข่ขาวของเรานี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ตีไปเรื่อยๆเลยค่ะ ช่วงนี้ใช้เวลาหน่อยค่ะ นี่ค่ะ เราลองยกดูนะคะว่าตัวไข่ขาวของเราตั้งยอดหรือยังนะคะ อย่างนี้ยังใช้ไม่ได้เลยนะคะ ยังยอดอ่อนค่ะ ตีต่อค่ะ นี่ค่ะ สปีดแรงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เริ่มเป็นริบบิ้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเริ่มจะได้เราสังเกตที่ตัวครีมค่ะ นี่ค่ะ ตั้งยอดแล้วค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปปาดโถกันนะคะ นี่ค่ะ เรานำตัวของไข่ขาวนะคะ มาผสมกับแป้งที่เราทำไว้รอบแรกนะคะ ค่อยๆตะล่อมนะคะ ช่วงนี้ใช้มือเบาๆนะคะ ตะล่อมอย่าใช้แรงเยอะนะคะ ขนมของเราจะไม่ฟูสวยค่ะ ตะล่อมให้เข้ากันค่ะ แบ่งใส่สัก3รอบนะคะ ใส่ทีเดียวไม่ได้ค่ะ มันจะคนยาก ถ้าคนที่ถนัดก็ตะล่อมสัก2รอบก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เริ่มตะล่อมต่อนะคะ ใช้มือเบาๆเหมือนเดิมค่ะ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ เสียดายค่ะ ปาดเอาให้หมดเลยค่ะ หอมมากเลยนะคะทุกคน ตู้อบเราก็วอร์มรอเลยนะคะ สูตรนี้จะทำได้ประมาณ10ถ้วยค่ะ นี่ค่ะ แป้งของเราใช้ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปปาดอ่างต่อนะคะ เราไปใส่ที่หยอดกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราใช้พิมพ์ก้นข้าวเบอร์8นะคะ ลูกเกดเราเอานำไปแช่น้ำก่อนนะคะ ก่อนที่จะใช้เนาะให้มันนิ่มค่ะ นี่ค่ะ ชอบมากชอบน้อยใส่ตามใจชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ เรามีลูกเกดใส่แล้วก็มีมะพร้าวอ่อนหรือจะเป็นลูกชิดก็ได้นะคะ ใส่ข้างล่างค่ะ ถ้าใส่ข้างบนมันจะจมจ้ะ นี่นะคะ นี่คือฝอยทองนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ วันนี้หาถุงมือไม่เจอจ้ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราใส่ตามเราชอบเลยค่ะ นี่ค่ะ เราตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ เรามาหยอดตัวแป้งกันเลยนะคะ นี่ค่ะ หยอดประมาณนี้ อย่าไปหยอดเต็มพิมพ์นะคะ หยอดเผื่อขนมเราฟูด้วยนะคะ หยอดต่อเลยจ้า แล้วหยอดเสร็จนะคะ เราใช้ไม้วนนะคะ ให้ฟองอากาศมันแตกออกจากกันแล้วนะคะ แล้วก็กระแทกพิมพ์ก่อนเข้าตู้อบนะคะ นี่ค่ะ กระแทกแล้วก็เอานำไปอบได้เลยค่ะ ใช้ไฟ 160 องศานะคะ ไม่เปิดพัดลมค่ะ ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ แล้วแต่เตาอบของบางบ้านนะคะ วันนี้หน้าขนมจะไหม้นิดนึงค่ะ ลองใช้ไม้จิ้มดูนะคะ ว่าขนมเราใช้ได้ ถ้าไม่มีเศษขนมติดออกมาแสดงว่าขนมเราใช้ได้นะคะ กระแทกตอนพิมพ์ร้อนๆเลยนะคะ แล้วก็เอาขนมออกมาค่ะ เป็นไงคะ นุ่มมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นุ่มๆเลยค่ะ น่าทานไหมคะ ทานกับกาแฟช่วงเช้าอร่อยมากเลยค่ะ